ใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะ ปีนี้เชื่อว่าจะคึกคักมากที่สุดในรอบ สาม ปีเลยล่ะค่ะ ก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นตลาดอย่างห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ รวมไปถึงตลาดสดก็จะคึกคักมากกว่าที่เคยเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อย่างอีเวนต์ต่างๆ ก็น่าจะมีการจัดงานจัดกิจกรรม เพื่อสร้างเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ โดยคุณสุกัญญาสุวรรณภาสีค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Number One Land จำกัด ผู้พัฒนา Number One Market บางนากมแปด เปิดเผยสภาวะการจับจ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลตรุษจีน บอกว่าการจับจ่ายในปีนี้จะสะพัดกว่าปีที่ผ่านมา เพราะเห็นสัญญาณกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐตั้งแต่ต้นปี จากปกติมักจะมีกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยปลายปี มองว่าเป็นสัญญาณดีค่ะรวมถึงการจับจ่ายในเทศกาลตรุษจีน ผู้บริโภคก็มองตลาดเป็นตัวเลือกแรกในการซื้อสินค้า เพราะว่าเป็นสถานที่ที่รวบรวมสินค้าคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผล สอดคล้องกับศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ คาดการณ์ว่าเม็ดเงินในช่วงเทศกาลตรุษจีน จะกลับมาขยายตัวได้ประมาณร้อยละห้า ซึ่งตัวเลขนี้โตสุดในรอบ สาม ปี คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาท แรงหนุนจากสถานการณ์โควิดผ่อนคลาย รวมถึงมาตรการภาครัฐอย่างช็อปดีมีคืนนะคะโดย Number One Market จัดกิจกรรมกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนกับโชค สี่ ชั้นค่ะ โชคชั้นที่ หนึ่ง คือรับส่วนลดฟรี สองร้อย บาทสำหรับการสั่งจองล่วงหน้า มีชุดไหว้มงคลยั่งยืนและชุดไหว้มงคลสีสุข โชคชั้นที่ สอง ให้บริการส่งโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเมื่อซื้อสินค้าครบ แปดร้อย บาทขึ้นไปนะคะ โชคชั้นที่ สาม คือแจกปฏิทินตรุษจีนปีกระต่ายทองค่ะ โชคชั้นที่ สี่ คือรับป้ายอักษรจีนมงคลตุ้ยเหลียน โดยสินแสชื่อดังโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ กิจกรรมเยอะเลยค่ะ มีสะเดาะเคราะห์ Delivery เสริมดวงรับปีเถาะด้วยตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม ขอพรจากเทพเจ้าไทสวยเอียะนะคะ เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา เขียนใบชะตาฝากดวงระบุชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอายุ กล่าวบทสวด กล่าวคำอธิษฐาน แล้วก็หย่อนลงกล่องรับฝากดวง เพื่อให้ Number One Market เป็นตัวแทนนำไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดเล่งนางยี่ถนนเยาวราชก็ได้เช่นกันค่ะ